ยินดีต้อนรับสู่เนื้อหาแนวข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เนื้อหาข้อที่ 285 285 1980년 5월 18일 일어난 민주화 운동의 주된 장소가 되었던 도시는 어디입니까? ตอบ 광주입니다. พอยในโจยนั้นจะฉาวงเล็บไว้จำแค่พอยค่ะ ไม่ต้องจำทั้งโจย 285 เมืองใดเป็นสถานที่หลักของการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พศ 2523 ตอบกวางจู การเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยที่เมืองกวางจู ควางจูมินจูฮาอุนดง เหตุการณ์สำคัญของเกาหลีใต้ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ทั้งประเทศ ถัดมา กวางจู เมืองที่ยืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม ปีคริสตศักราช 1980 หรือพศ 2523 ที่เมืองกวางจู ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเกาหลีใต้ ได้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า การเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยกวางจู หรือภาษาเกาหลีเรียกว่า ควางจูมินจูฮวาอุนดง ตอนนั้นประเทศเกาหลีใต้ยังอยู่ภายใต้รัฐบาลทหาร ประชาชนไม่มีเสรีภาพในการพูด การเขียน หรือการเลือกผู้นำ นักศึกษาและประชาชนจำนวนมาก เริ่มลุกขึ้นมาเรียกร้องว่า เราต้องการประชาธิปไตย อยากให้มีการเลือกตั้งอย่างยุติธรรม และต้องการให้รัฐบาลยุติอำนาจเผด็จการ ที่วันที่ 18 พฤษภาคม 1980 นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยชอนนัม เริ่มรวมตัวกันที่หน้ามหาวิทยาลัยเพื่อประท้วง แต่กลับถูกทหารเข้ามาปราบอย่างรุนแรง ทั้งใช้ไม้ ตะบอง และอาวุธ จนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก เมื่อชาวบ้านในเมืองกวางจูเห็นภาพเหล่านี้ พวกเขาไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ประชาชนจึงเข้าร่วมการประท้วงมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคนหนุ่มสาว คนสูงอายุ พ่อค้าแม่ค้า รวมถึงนักเรียนมัธยม แม้จะมีความสูญเสียมากมาย แต่จิตใจของชาวกวางจูไม่เคยยอมแพ้ พวกเขายืนหยัดเพื่อสิทธิ เสรีภาพและความยุติธรรม แม้รู้ว่าต้องเผชิญกับอำนาจของรัฐบาลทหาร เหตุการณ์นี้กินเวลาหลายวัน และจบลงด้วยความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง แต่ในเวลาต่อมา ความเสียสละของชาวกวางจูได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ที่ทำให้เกาหลีใต้ค่อยๆเดินเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง สิ่งที่คนเกาหลีจดจำจนถึงวันนี้ คือความกล้าหาญของประชาชนในกวางจู ที่ยอมสละชีวิตเพื่อให้ลูกหลานในอนาคต ได้อยู่ในประเทศที่มีเสรีภาพ ความยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สรุปสั้นๆ การเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยที่กวางจู 18 พฤษภาคม 1980 คือเหตุการณ์ที่ประชาชนลุกขึ้นต่อต้านรัฐบาลทหาร เพื่อต่อสู้ให้เกาหลีใต้มีประชาธิปไตย และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและอิสรภาพของชาวเกาหลีจนถึงวันนี้ค่ะ สนใจสั่งซื้อทักแชทมาถามสอบถามได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำ ทักเพจติวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลี หรือ เฟสบุ๊ก หมิวพรพรรณ หนังสือมีขายตามนี้จ้า แบบ1 สีฟ้า 300 ข้อ บวก mp3 เสียงคนเกาหลี ฝึกฟังจับพ้อยในโจทย์นั้นๆ 27,000ส่งฟรีเกาหลี 1.1 แบบฝึกหัด 27,000ส่งฟรีเกาหลี แบบ 2 เล่มสีม่วง 575 ข้อ บวก mp3 เสียงคนเกาหลี ฝึกฟังจับพ้อยในโจทย์นั้นๆ 36,000ส่งฟรีเกาหลี แบบ 3 สีฟ้า 300 ข้อ บวกแปลไทยให้ 65,000ส่งฟรีเกาหลี แบบ 4 สีฟ้า 300 ข้อ บวกแปลไทยให้ บวกข้อสอบจริงเขตนั้นๆย้อนหลัง 5-6 เดือน 75,000ส่งฟรีเกาหลี แบบ 5 ข้อสอบจริงเขตนั้นๆ พร้อมคำตอบ 5-6 เดือนย้อนหลัง 15,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 6 6.1 หนังสือเยจูภาษาไทย พร้อมอธิบายภาพประกอบ 35,000ส่งฟรีเกาหลี 6.2 แบบฝึกหัดเยจู 25,000ส่งฟรีเกาหลี 6.3 วิดีโอ อธิบายเนื้อหาในหนังสือเยจูให้เข้าใจมากขึ้น 49,000 วอนเปิดฟังได้ตลอดชีพค่ะ ลุยเพื่อสัญชาติเกาหลี สอบสัญชาติเกาหลี แนวข้อสอบสัมภาษณ์สำหรับขอสัญชาติเกาหลี ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าพร้อมเนื้อหาสาระเกี่ยวกับข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ เขียนถึงสะใภ้เกาหลีบ้านสวนยองจู